อ่ะเรามาต่อกันเลยนะคะกับ intersection นะคะ บทนิยามของเซต A ที่ intersection นะคะ หรือ intersect กับ set set B นะคะ ก็คือเซตที่ ประกอบไปด้วยสมาชิกที่เป็นสมาชิกของเซต A และก็เซต B นะคะ สามารถเขียนแทนได้ด้วยสัญลักษณ์คือ A intersect กับ B นะคะ หรือจากนิยามง่ายๆ คือเราเอาส่วนที่ซ้ำกันระหว่างเซต A กับเซต B นะคะ ดูจากตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ให้สมาอ่าให้เซต A มานะคะ โดยมีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ แล้วก็ให้เซต B มาก็คือสมาชิกของเซต B ก็คือ สาม สี่ ห้า นะคะ โจทย์ให้หา A intersect กับ B ใช่ไหมคะ แสดงว่าเราจะต้องเอาส่วนที่ซ้ำอ่าเอาสมาชิกในส่วนที่ซ้ำกันระหว่างเซต A กับเซต B นะคะ ทีนี้นักเรียนดูอ่าถ้าเราจะเอาหนึ่งในหนึ่งเอ่อถ้าเราจะเอาสมาชิกหนึ่งของเซต A เราต้องมาดูว่า B มีไหม ถ้าไม่มีก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นอันนี้ที่มีซ้ำกันทั้งสองอันก็คือสาม ถูกต้องไหมอ่า ฉะนั้นข้อนี้ A intersect B ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม ใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ดูอีกหนึ่งตัวอย่าง อ่ะหนึ่งตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างที่สองนะคะ โดยเขาให้ สมาชิกของเซต A มาก็คือ หนึ่ง สอง และ สาม แล้วก็ให้สมาชิกของเซต B นะคะ ก็คือ สอง สี่ และ ห้า นะคะ ทีนี้โจทย์ให้หาอะไรบ้าง โจทย์ให้เราหา A intersect กับ B B intersect กับ A A intersect กับ A B intersect กับ B มาดูอันแรกก่อนนะคะ A intersect กับ B ดูเซต A เซต B มีอะไรที่ซ้ำกันบ้างคะ อ่า มีหมายเลขสองเนาะ ฉะนั้นอันนี้ตอบสองนะคะ เอาส่วนที่ซ้ำใช่ไหมคะ B U อ่า B intersect A ล่ะคะ มีอะไรซ้ำบ้าง ก็เหมือนกันเลย มีสองซ้ำใช่ไหมคะ อ่า มีสองซ้ำเนาะ A U อ่า A intersect A มีอะไรบ้าง A intersect A ก็คือตัวมันเองใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่ง สอง และ สาม ส่วน B intersect B ก็จะได้เป็น สอง สี่ ห้า โอเคค่ะ